กำเนิดแห่งราชินีท้องทะเล กลางเสียงค้อนและประกายไฟในอู่ต่อเรือ เธอได้ถือกำเนิดขึ้น บานลำงามราวเทพธิดาแห่งสันติ โลหะทุกแผ่นหลอมรวมด้วยศรัทธาและความกลัวของโลก ที่กำลังลุกไหม้ด้วยสงคราม ชื่อของเธอคือ USS MISSOURI BB 63 สัญลักษณ์แห่งพลังของสหรัฐอเมริกา เธอไม่ได้ถูกสร้างเพื่อการเดินทาง แต่เพื่อจบสงคราม เปลวไฟแห่งแปซิฟิก เธอแล่นเข้าสู่สมรภูมิในท้องทะเลแปซิฟิก กระสุนจากปืนใหญ่ขนาด 16 นิ้วของเธอฉีกทะเลเป็นเส้นแสง กะลาสีทุกคนรู้ดี ทุกนัดคือชีวิต ทุกเสียงยิงคือคำพิพากษา เธอยืนหยัดท่ามกลางพายุแห่งสงคราม และในวันที่ 2 กันยายน คศ 1945 บนดาดฟ้าของเธอ ญี่ปุ่นได้ลงนามยอมจำนน โลกทั้งใบได้ยินเสียงแห่งสันติภาพก้องกังวานเหนือผืนน้ำของมิสซูรี ไฟ สงครามครั้งใหม่ แม้สงครามโลกจะจบลง แต่คลื่นแห่งความขัดแย้งยังไม่สิ้นสุด สงครามเกาหลีปะทุขึ้น และเธอกลับมาอีกครั้ง เสียงปืนใหญ่ของเธอกระหน่ำลงบนชายฝั่งศัตรู ไม่ใช่เพื่อพิชิต การตื่นขึ้นอีกครั้ง 1980 ถึง 1991 หลังสงครามเกาหลี เธอถูกปลดประจำการ จอดอย่างสงบอยู่ในท่าเรือ จนกระทั่งยุคเทคโนโลยีมาถึง เธอถูกปลุกให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในโครงการ Modern Battleship Fleet เธอถูกติดตั้งขีปนาวุธโทมาฮอคและฮาพูนในสงครามอ่าวเปอร์เซีย เธอได้ยิงขีปนาวุธจากกลางทะเล เข้าสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำอีกครั้ง และในปัจจุบัน เธอจอดสงบนิ่งอยู่ที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ เป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำ เด็กๆเดินอยู่บนดาดฟ้าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสนามรบ เสียงเครื่องยนต์สงบลง แต่หัวใจของเธอยังเต้นอยู่ เตือนให้มนุษย์จำว่า สงครามไม่ได้สร้างวีรบุรุษ แต่มันสร้างบทเรียนที่แสนโหดร้าย
Oh man. Gosh. That was just one barrel. Oh. Oh, let's do all at once. One. That hurts the eye, bud. Oh, this is beautiful. Hey, do it! Ripple fire. Woo! This is